ครับผมเดพาเพลินวันนี้ผมจะพาไปดูรถแดงจากทีมงาน ศูนย์ สองหกติดอยู่ตรงนู้นแล้วเราไปดูกันว่าจะขึ้นยังไงครับ ไปดูกัน
เบิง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 
ไปวันนี้น้อง ไปดูด้วยกันครับผม ตอนนี้เอาไมคโครมา เคลียร์ทางก่อนนะครับก่อนก่อนจะเอารถขึ้น มาตอนนี้มันเละมาก เดี๋ยวถอยมาหน่อย ถอยมาหน่อยอยู่ใกล้เกิน เป็นไงน่าจะเอาขึ้นได้ไหม
น่าจะได้นะครับจังหวะนี้ก็ต้องได้อย่างเดียวแล้วครับ
ตอนนี้เอาจะเอาลูกออกมาก่อนครับเพราะว่า ตัวตัวแม่มันอยู่ตรงนี้ เนี่ย มันติดหลุมตรงนี้ครับ ต้องเดือดร้อนป่าเจาะกระเพาะแต่งอีกแล้วครับวันนี้ ดูก่อนเขาจะโอ้ จะตก เป็นไงลูกเพ่ โอ้ยเดือดร้อนเดือดร้อนกับป่าเจาะกระเพาะแต่งแล้วครับ
ปลาเจาะกระเพาะแต่ง
ตรงนี้มันตรงนี้ดินมันแน่นอยู่ครับแต่ตรงนี้ยังไม่แน่นยังเป็นโคลนอยู่นะฮะ รถแรงจากทีมงานครับสองหกมา
ลงไปลงไป ไปไกลไปไกล แรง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 
เยี่ยม
ไปไกลไปไกล ไปไกล ไปไกลไปไกลไปแรงๆเลย
หมอลำหมอลำ เงาทีเดียวเลยปืดทีเดียวเลยไม่ได้บ่
พี่พี่พี่ทาง
หลบหมดแล้วพวกนี้พี่น้อง
พี่ ตั้งเส้นม้วนมาลากเอานี่ว่า เดี๋ยวตัดตัดไว้ตัดไว้เดี๋ยวเอา ต่อลูกอีกนี่
เดี๋ยวไปเอา เอารถตัก ของน้องเพลงมาฮะ จะมาดึงนี่ตัวน้องดึงตัวลูกนี่ครับ กี่ถอยถอย หัวมาแล้วบ่ได้ครับ ยังไง โอ้ยเหงื่อบ่ออกบ่ได้เงินเขาเนาะ <laughs> เดี๋ยวรอ รถตัก มาลากออกพี่น้อง แม่นแม่นว่ารถตัก
ติดลมติดลมพี่น้องเอ้ย
ติดลมอีกแล้ว
ติดลมอีกแล้วสองหกติดลมอีกแล้ว
รถสิ่งจากทีมงานพี่น้องโอ้ยรถติดลมจ้ะ เบื้องหน้าตัวเก้เพิ่นครับหน้าบูดเมื่อแล้วรถติดพี่น้อง <laughs> ยังไม่ได้ตัวเก้ตัวเก้หน้าซิ่งครับ แมคโคร เละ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  นี่กำลัง กำลังเฮ็ดทางพ่อได้เรียน สิมีของออกครับพี่น้อง เป็นไงสย
โอ้
โอ้ยเพิ่นว่าเซ็งครับเซ็งครับ
เส้นกำลังงานนี่
เซ็งกว่าหน้างานแฮงเพิ่นว่า ตอนนี้ ขุดไม่โคขุดขุดขึ้นขุดขึ้นเอาผสมกับปูนครับเพราะว่าให้ไปเฮ็ดทางรถแล่นออกได้ครับพี่น้อง สองหกเพิ่นก็จอดอ่างล่างอยู่นี่แหละไปใช้นี่แหละติดลมอยู่ อืมพี่น้อง
มันจะถือมาอีกรอบ
นี่
สามร้อยลิตร ไปกับภาษีอยู่ไสล่ะ
เละตุ้มเปะเละตุ้มเปะ ฝนกำลังเศร้าตกพี่น้อง แต่ตอนแรกนี่แหละอากาศมันร้อนมืดมือนี้ใช้ย่านตกตอนกลางคืนนะครับ มื้อก่อนนี่ฝนตก <laughs> น้ำท่วม โอ้ย เมื่อยใจแห้ง เดี๋ยวรอรถตักครับรถตักมาดึง มาแล้วครับรถตักมาแล้ว มาแล้วรถตัก บาดคือเละแต่บาน เอาถอยถอย ถอย ถอยมาถอยมา ถอยเบรกถอยเบรก
ฟังเลย เมื่อนตามึงแม่มึงใช่หรือมึงขัวนั่น มึงแม่กระโดดนั่น
เห็นบ่ล่ะปลาเจาะ
กูเคยมีลูกเต้าเนาะ
ปลาเจาะหายเห็นบ่นั่น บอกน้ำเพิ่นมาได้เพิ่นนี่เพิ่นโหดได้เพิ่นนี่ว่าบ่เพิ่นมาได้เด้ บอกน้ำเพิ่นกับพบมีดมานำได้
ได้ยังหันเฮ็ดดีนั่น มีแต่ไทยหมดเท่านี้นั่น
โอ้ย มาถอยมา
บอกเขาเลยแม่
เอาถอยถอยถอย เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยว พี่พี่พี่ มันต้องขวาเอกขวาเอก ขวาเอกเอกเอกเออ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาถอย โอเค
ไหนสิ
ไป
ปล่อยปล่อยนายไปก่อน
เดินเดินหน้านิดนึงนิดเดียวนิดเดียว เดินหน้านิเอกเอก พอพอ
หักกันทีให้
มาทางซ้ายทางซ้าย
อีกอีก
เอกเอก ถอยมาถอยมามาเลยถอยมา พอ พอพอ
ปล่อยจะหน่อย
เดินหน้าเดินหน้า
ปล่อยปล่อย
เอกเอก เข้าแล้ววะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไป
ไปทางไหนเราบอกมันไหม
หมดแล้ว
จะลาไปทางไหนล่ะ เละอย่างนี้เล็กอย่างนี้เล็กจริงๆเละจริงๆ โอเค บอกมันถอยง่ายเลยหมอลำ อ่ะเอวอ่อนครับ เดินหน้าไปก่อนเดินหน้าไปก่อน ต้องเคลื่อนรถหน้าออกครับจังหวะมันอะไรครับ โอเคขึ้นได้เรียบร้อยแล้วครับ ขึ้นได้เรียบร้อยแล้ว โอ้ยเบิ่งพี่น้อง เอาถอยยาว ถอยมา ใครชอบคลิปนี้มักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับกดแชร์ผมมีนะ น้องให้เพื่อเป็นกำลังใจคลิปต่อไปครับ กับเดพาเพลินครับ เดี๋ยวจะถอยลูกไปจอดไว้ตรงนี้ครับ